สวัสดีครับ ผมนายสุรเกียรติ Kansa-ARD รหัสนักศึกษา 63011016 ครับ วันนี้ผมจะมาทำ lab Blynk นะครับ ในรายวิชา Introduction IoT นะฮะ โดยเราจะรับค่าจากเซนเซอร์ต่างๆ เซนเซอร์ DHT 11แล้วก็ส่งค่า LED นะครับ ให้มันติดให้มันดับเนี่ย โดยผ่าน ESP 8266 นะครับ เชื่อมกับ Blynk โดยใช้ nodeMCU ครับ นี่ครับ ถ้าผมกดในแอป Blynk นะครับ Dashboard on ก็ LED ติด off LED ก็ดับนะครับ นะครับ แล้วก็แสดงผลอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นที่ได้รับจาก DHT 11แสดงผลใน dashboard ใน Blynk Application นะครับ ขอบคุณครับ